เอิ้นจังใดแล้วก็บอกว่าทองตัวนี้ก็ ประมาณถ้าเธอขายก็ได้ประมาณ400,000นะคะ เราเลยบอกว่าเงินตัวนี้ถ้าสมมติว่าฉัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ โอ้คือผีแทะ ปล่อยผมตามคำขอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ไอ้ประมาปล่อยผมเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วอาจจะเป็นคนที่ โอ้ขาวเนาะพี่น้อง เป็นคนที่ชอบจับผมแปลก นะคะชอบจับผมตลอดก็เลยเอาผมขึ้นถ้าถามว่าปล่อยผมแบบนี้นะคะ ปล่อยผมแบบนี้เนาะ กับมัดผมที่เอาขึ้นสูงๆอ่ะ อันไหนดูดีกว่าไอ้ก็รู้อยู่ว่าแบบนี้ดูดีกว่าเนาะแต่ว่าไอ้จับผมไม่ดีเลยพี่น้องถ้าว่าไอ้ปล่อยผมเนาะแล้วทำไมชอบมัดสูงๆเพราะว่าไอ้คิดว่ามัดสูงอ่ะมันจะแบบว่าดูไม่สูงอายุเนาะแต่ว่าถ้าสมมติไอ้มัดแบบนี้นะ ไอ้แรมดูเหมือนคนสูงอายุนะคะ แก่กว่าอายุนะไอ้ก็เลยบ่มักในความคิดส่วนตัวนะ วันนี้ก็จะทำแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ด ไอมีเห็ดผึ้งไอต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ พ่อใหญ่ก็จะกินเป็นอันนี้ ซอสสำเร็จ แล้วก็จะใส่ โปรตีนด้วยทูน่านิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็ดทำความสะอาด ถ้วยจานก่อนเนาะ ก่อนอื่นนะคะ มีคนถามไปว่าน้องอาย มาดูแลพ่อใหญ่อย่างนี้น้องอายได้เงินเดือนไหม ช่วงนี้คอมเมนต์จะเยอะมากเลยเนาะคือพี่น้องเห็นแล้วคอมเมนต์เขาเยอะนะคะคอมเมนต์เยอะตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างก็อย่าเครียดนะอายเนาะเพราะว่าอายพยายามที่จะ ลงวันละ2คลิปนะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนี่เยอะนะคะแล้วก็ คำตอบคำถามนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ วันนี้อายก็เลยมาตอบว่ามาอยู่กับพ่อใหญ่นี่เพิ่นให้เงินเดือนบ่แบบนี้นะ พ่อใหญ่เพิ่นเคยบอกเลยให้ไอทำYouTube เนี่ยจะเข้าปีที่8แล้วเนาะ 7-8 ปีนะคะตั้งแต่ไอเฮ็ด YouTube นี่ไอก็ไม่เคยได้เงินเดือนนะคะเพราะว่า พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ให้อายนะ เนาะเพราะว่าอายก็ ปีกกล้าขาแข็งแล้วแบบนี้นะปีกกล้าขาแข็งในที่นี้คือเราก็รู้ว่าอายสามารถดูแลเจ้าของได้แบบนี้นะแต่ถ้าสมมติว่า ตกทุกข์หรือว่าอย่างวันนี้เราช่วยไหมเราก็ช่วยนะคะแต่ว่านิสัยของอายอายจะเป็นคนที่ไม่เอ่ยตังขอ ไม่เอ่ยปากขอตังนะเพราะว่าอาย เคยขอแล้วมันสิผิดกันพ่อใหญ่นะว่าเรื่องหยังก็เว้าได้หมดแต่เพิ่นบ่ให้มักเว้าเรื่องเงินอายก็เลยเป็นการที่แบบว่าอายสิค่อยสิเป็นคนหนึ่งที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะไม่ค่อยจะให้เพิ่นแบบ ยุ่งยากกับชีวิตอายปานใดนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วทีนี้เนาะ ก็วนไปอยู่เนาะยังบ่มาฮอดคำถามว่าได้เงินเดือนไหม ที่มาอยู่นี่อายบ่ได้เงินเดือนนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นโอกาสของอายนะคะหนึ่งคือ อายได้เบิ่งเพิ่นเนาะสองยอดวิวกับพี่น้องเห็นแหละอายก็ได้ทำงานนะคะอายก็ได้รายรับจากตรงนั้นก็เยอะขึ้นเกือบจะ3เท่าเนาะจากที่แบบว่ายอดวิว2-3พันกับพี่น้องเห็นแหละมาอยู่นี่ไอกับยอดวิวก็ประมาณเป็นหมื่นนะมันก็ทำให้ไอได้รายได้จากตรงนั้นนะคะหนึ่งเลยคือได้เบิ่งลาวสองไอได้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดงานนะคะ แล้วก็สามนะไอก็ไม่ได้ใช้ตังค์ตัวเอง คือว่าบ่ได้ใช้เงินเจ้าของ ก็คือ <coughs> พ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนซื้อกับคงกับข้าวกับน้ำอะนะไอก็เลยไม่ได้ใช้ตังค์ตัวเองเลยนะคะ นอกจากว่าตอนไอมามื้อแรกเนาะโดยส่วนมากแล้ว ตอนนั้นบัตรรูดของอะนะ ATM นะพ่อใหญ่ตอนนั้นนะพ่อใหญ่ยังบ่ได้เติมเงินเข้าให้อายเนาะแล้วที่นี่เราก็บ่มีเงินสด เพราะว่าธนาคารของพ่อใหญ่นี่ CA บ่ยัง KA อย่างสักอย่างนี่แหละ มันวงเงินอ่ะมันกดได้บ่ได้หลายนะคะ เราก็เลยให้อายน่ะออกเงินไปก่อน แล้วอายได้มีเงินตอนนั้นอะประมาณ300ดอลนี่แหละ มาเอ้ย300ดอลมาสัตประมาณ300ยูโรนะคะ ตอนที่อายมาเนาะเป็นเงินที่เหลือจากไอเนี่ยนะเงินเหลือจากประเทศไทยแหละ จ่ายค่ากระเป๋าไป70เนาะมันก็เหลืออยู่200กว่า แล้วก็มื้อแรกนะก็เป็นเงินอายที่อายไปช้อปปิ้งแล้วอายก็บอกว่าอายบ่เอา แต่ว่าเราก็ให้อายแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ สรุปคืออายมานี่อายมีแต่ได้นะคะถึงอายบ่ได้เงินเดือน แต่อายบ่ได้ใช้เงินเจ้าของอายได้เบิ่งลาว ได้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดงานนะคะเออแล้วก็หลาย ๆ คนก็เห็นว่าเออทำไมผู้หญิงไทยคนนี้ถึงกลับมาดูแลอย่างแบบหลายคนก็หลายความคิดแบบว่าทั้งๆที่ผู้ชายเขาให้ไปแล้วเธอก็ยังกลับมาในยามที่เราแบบบ่สบายอย่างแบบนี้ก็อายก็ดีใจนะคะ เออ นั่นแหละถึงบอกว่าไม่ได้เงินเดือนอายก็ไม่ได้ร้องขอนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันมีอะไรที่อายซึ้งในน้ำใจเราอยู่เดี๋ยวสิว่าให้ฟังเก็บเงินเก็บทองไว้ให้อายแบบนี้นะฉันเว่าก็เว่าเลยเนาะฉันเนาะเว่าเลยเมื่อนั้นเนาะอายบอกให้เราจดเบอร์ของเบอร์ฉุกเฉินนะคะ ให้จดเบอร์ฉุกเฉินแล้วก็อายเลยบอกเราว่าเบอร์ภายน้ำที่อายติดต่อแบบว่าเขาสิมาหาอายได้เลยแบบนี้นะเมื่อเธอล่มหรือเธอเป็นอย่างแบบนี้นะเพิ่นก็จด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 ไปแล้วที่นี่นะเพิ่นเลยให้อายนะเปิดลิ้นซักของเรานะอายก็บ่รู้ว่าเราเคยมีหรือยัง เพราะว่าอายเป็นคนที่แม้แต่เงินในกระเป๋าเราอายยังบ่เคยถาม เพราะว่าเคยบอกเลยเงินเราก็เงินเราเงินอายก็เงินอายแม่นอยู่ว่าเราแต่งงานกัน แต่ว่าเราไม่ได้หาเงินมาด้วยกันนะคะอายถึงบอกว่าถ้าสมมุติคนที่แต่งงานกับต่างชาติที่จะหวังมาเอาเงินเขานะคิดดีๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาทำงานจนเกษียณ 60-70 ปี แล้วเรามาแต่งงานกับเขา แล้วเราอยากได้เงินของเขาหมดมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้อง ยึดหลักของความเป็นจริงว่าเออมันบ่แม่นเด้อสิไปเอาของเขา นอกจากว่าเขารักคุณจริง หรือเขามีเงินเยอะนะคะคือพ่อใหญ่นี่เราก็ฮักอายอีหลีแต่ว่าเพียงแค่ว่าเงินเราก็พอแบบว่าช่วยเหลือเธอนะ พอที่จะช่วยเหลือเธอ ซื้อข้าวให้เธอกินได้ช่วยเหลือในยามฉุกเฉิน อยากได้นั่นได้นี่ฉันซื้อให้ได้อยู่แบบนี้นะ มันก็สิเป็นประมาณนั้นเด้อถ้าสมมุติว่าเจ้ามาในความคาบที่เจ้าโลภเด้อสิว่าให้ฟังเนาะ โลภจังไหน พอสมมติปุ๊บแบบเนี้ย เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วต่างชาติที่เกษียณอะไรเงี้ยหรืออายุเยอะอย่างเงี้ยเขาจะหย่าร้างกับภรรยาเก่าเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วอายุประมาณนั้นแล้วนะคะ การที่เขาสิไปหาเมียใหม่ที่เป็น ประเทศเดียวกันเดียวกันอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากนะคะทุกคนมันก็เลยเป็นการที่แบบว่าเขาไปหาประเทศที่แบบว่าเออประเทศใดที่สนใจต่างชาติมันก็คือซิมี Cambodia ประเทศไทยเฮาฟิลิปปินส์ลาวก็มีบ้างอย่างแบบนี้โซนแบบนี้คือเขาสามารถที่จะสามารถเลือกได้ว่าเออสิเอาอายุประมาณใดอย่างประมาณนี้นะเขาก็เลยหาผู้หญิงที่แบบว่า อยู่ประเทศนั้นๆ เพื่อที่จะมาอยู่นำเขายามแก่ชีวิตนะคะ บางคนโชคดีเขาก็จดทะเบียนให้ บางคนเขาก็เอามาแบบว่ามาอยู่นำกันแบบ boyfriend girlfriend แบบนี้นะ บางคนก็เป็นแบบว่า ถ้าว่าให้เห็นภาพก็เหมือนเมียเช่า เมียเช่าเป็นยังไง คือมาอยู่กับข้อยข้อยให้เจ้าเดือนละ30,000เด้อจะมาอยู่นำข้อย3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน แล้วแต่ตกลงกันแบบนี้นะ นะคะ นั่นแหละไอ้ถึงบอกว่าขนาดตัวอายไอจดทะเบียนมานะคะ อายยังบ่ได้รู้ว่าพ่อใหญ่มีเงินเท่าใดมีทรัพย์สมบัติอีหยังเราสิให้ไผเราสิเฮ็ดจังได ไอไม่เคยถาม เพราะว่าหนึ่งคือไอบอกแล้วว่าพ่อใหญ่หาเงินมาทั้งชีวิต แล้วทีนี้เจ้าของไปจดทะเบียนแล้วทำตัวเป็นเจ้าของ มันก็เห็นแก่ตัวนะคะ ถ้าเขาอยากให้ แต่ว่าสิ่งที่ไอบอกว่าไอช็อกว่าพ่อใหญ่เราให้ไอ มี มันเป็นอย่างบ่หลายดอกพี่น้องนะคะ ตอนธนาคารของไอบ่อยากเอ่ยเลยอยู่ข้างหลังนะคะ ตัว C ตัว I ตัว T ตัว I อยู่สิงคโปร์เวลาที่เงินตัวใดขึ้น เขาสิโทรมาบอกเลย เงินตัวใดขึ้น เงินตัวใดลงเธอแลกเด้อโอเค แล้วทีนี้เราก็เลยตอนนั้นเนาะ เงินของสวิตนะมันขึ้นนะคะ มันฟังบอกเลยมันขึ้น เราก็เลยแลกนะคะแลกมา แล้วถ้าสมมติว่าตีเป็นเงินไทย เราบอกว่าเกือบประมาณ500,000เราว่าซินี่แล้ว เราก็แลกนะคะ เป็นทองทองที่เป็นบาทเป็นแท่งทองแท่งนะคะก็ประมาณ10กรัมนี่แหละไอ้บ่รู้ว่าบ้านเขาเอิ้นจังใดแล้วก็บอกว่าทองตัวนี้ก็ ประมาณถ้าเธอขายก็ได้ประมาณ400,000นะคะ เราเลยบอกว่าเงินตัวนี้ถ้าสมมติว่าฉันเป็นอหยังเธอก็สามารถที่สิดำเนินชีวิต ถ้าเธออยากกลับไปอยู่ไทย เธอกลับไปอยู่ไทย แต่เธอแบบว่าเออยังอยากอยู่นี่ คือเธอบอกว่าเธออยากทำการทำงาน เออ เธอก็ยังแบบว่าใช้ชีวิตอยู่นี่ได้ เพราะว่าเราก็บ่เคยถามว่าไอมีเงินจากบาทไอก็บ่เคยถามนะคะ แล้วไอก็ไม่เคยเอ่ยว่าเออขอเงินแหน่เพราะว่าไอรู้สึกว่าไอ อายเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้องนอกจากอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาก็ยังอาจจะแบบพอมีอยู่แบบนี้นะเฮาก็เลยเป็นการที่แบบว่าเฮาไม่ขอ แต่ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีจริงๆเฮาก็จำเป็นต้องขอแหละทุกคนเพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันบางคนสิว่าแล้วแม่นแล้วจะมีเงิน อันนี้ก็คือการที่เรามีเงินก็คือพี่น้องเห็นแหละอายก็บ่แม่นคนที่ทำงานหน้าเดียวอายเฮ็ดงานหลายอย่าง เพื่อที่จะวางแผนอนาคตใน บ่ต้องไกลดอกอะ3 ปี 5 ปี ถ้ามันเจอวิกฤตเนี่ย อายสิไปทางไหนแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบว่าเฮาคิดว่ามื้อนี้นะเฮามี ต่างชาติเลี้ยงเฮาแบบนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย ไม่นะทุกคนอีหยังก็เป็นไปได้นะคะ คือเคสของอายกับพ่อใหญ่อยู่ซื่อๆเราขับรถบ่ได้อยู่ซื่อๆเราเฮ็ดหยังบ่ได้แบบนี้ สิ่งที่เราทำอะไรรู้ไหมเราบอกกับเจ้าของว่าเธอต้องแข็งนะ เธอต้องแกร่งนะ เพราะว่าเธอต้องเป็นเสาหลักของบ้านแล้วนะนี่คือสิ่งที่อายเฮ็ดสิ่งใดที่อายบ่เป็นอายก็จำเป็นที่จะต้องเป็นแล้วก็อาย เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์นึงเป็นหยังคือสิถิ่มพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานในเมื่อแบบว่าเราให้มาเบิ่งมาดูแล คือความหมายของอายที่อายถามว่าผู้ใดฮู้แน่ว่าการทำงานอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยต้องเฮ็ดจั่งใดแน่น่ะความหมายของอายคือถ้าเราแข็งแรงขึ้นบ่แม่นณปีนี้นะในอนาคตว่าเฮ็ดจั่งใดแน่นะคะในเมื่อที่เฮามีโอกาสแล้วอายก็อยากไปเรียน อยากไปเรียนภาษาแบบนี้ แล้วก็อีกจักหน่อย อายขับรถแข็งขึ้นแบบนี้อายก็อาจจะไปสอบใบขับขี่ของฝรั่งเศสก็ step ต่อไปถ้าเป็นไปได้ อายก็อยากเฮ็ดงาน ต่างประเทศนะคะได้70,000 80,000ก็บ่เป็นหยังบวกกับเลิกงานมาเฮ็ด YouTube แบบนี้นะนั่นแหละค่ะก็ อายเห็นหลายคอมเมนต์ที่แบบเพิ่นบอกว่า เราให้โอกาสมาดูแลก็ยังจะไปเฮ็ดงานความหมายของอายคือ ตอนนี้น่ะ อายฮู้ว่าเราเป็นแนวใดพี่น้องเข้าใจบ่อายก็คงสิบ่ไปใจจืดใจดำที่แบบว่าต้องรีบกอบโกยฉันอยากไปทำงานนะเธออยู่ของเธอไปนี่แหละสาเหตุจากมาจากผม เธออยู่ของเธอไปฉันอยากไปทำงานอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะอย่างน้อยเนี่ยเป็นปีนะคะที่เราต้องพักฟื้นนะคะแค่ไอคิดใน step ต่อไปต้องทำยังไง เพราะว่าหนึ่งคือชีวิตของเรานะมันบ่ต้องมันต้องเดินหน้านะทุกคนมันบ่ต้องบ่ได้เดินถอยหลังถ้าสมมติว่า ถ้าแฟนเรามีมูลมั่งมีหยังให้หลายแบบนี้ ให้สามารถใช้ได้จนเฮามื้อตายแบบนี้ก็บ่ต้องคิดหลายนะคะแต่แฟนเฮาเพิ่นก็ส่ำนี้เพิ่นก็ช่วยได้ส่ำนี้เฮาก็ต้องคิดใน step ต่อไป แต่ก่อนนะอ้ายบ่ได้คิดหยังหลายเพราะว่าหนึ่งคือเคยบอกแล้วว่าเงินเดือน YouTube ของอ้ายก็พอที่จะอยู่ได้ค่าห้องอ้ายก็พอที่จะอยู่ได้นะ4-5หมื่นอีหยังแบบนี้นะแต่ความเป็นจริงแล้วอ้ายลองไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยบ่มีเดือนใดที่อ้ายบ่ใช้ฮอด30,000อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้องแล้วมันอยู่บ่ได้นะแค่ YouTube มันได้เงินเดือน88,000 19,000 20,000 24,000 25,000นะคะมันเพิ่งโดดขึ้นมาตอนนี้หนึ่งที่แบบว่าเอ้ย มันเงินหลายขึ้นมาอายก็เลยแบบว่าโอเคในเมื่ออายมีโอกาสที่จะ ดูแลเรานำ แล้วก็ เฮ็ดงานไปนำอายก็เลยแบบว่าโอเคอายต้องเฮ็ดแบบต้องขยันกว่าเดิมเมื่อยไหมเหนื่อยนะคะ ทุกคนเฮ็ดสองคลิปนี้สองคลิปนี้กลางเว็นนี้เจ้าต้องแบบว่า คิดแล้วว่าเจ้าต้องเฮ็ดคลิปอีหยังแม่นบ่หนึ่งคืออายก็บ่อยากสิไปนั่งกินผู้เดียวคือแต่ก่อนแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ถ้าสมมุตินั่งกินคนเดียวเจ้าก็คือบ่ไปนั่งกินอยู่ประเทศไทยแบบนี้อายอยู่นำเราอายก็อยากให้เรามีส่วนร่วมนะคะ เออ นั่นแหละค่ะถึงบอกว่าหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็คิดให้อายอยู่นะคะถึงมันเป็นอย่างที่น้อยนิดเงินแค่ ถ้าเปรียบอะก็ประมาณ500,000กว่ากับ400,000กว่าล้านหนึ่งซะนะคะ ถ้าเป็นบางคนคิดบ่ดีน่ะ มันก็คิดบ่ดีทุกคน คนเรานะคำว่ามนุษย์นะคะ มันมีจิตใต้สำนึกไอ้ถึงบอกว่าไอ้เห็นคอมเมนต์นะที่เขาบอกว่าทำยังไงถึงจะได้มีแฟนแบบนี้แล้วจดทะเบียน ทุกคนอายุกับเราก็บ่แม่นว่าปีแรกไอได้จดทะเบียนนะ เติบหนึ่งนะบ่แม่น7ปีพุ่นบอกเราจะจดทะเบียนนำอายนะคะ7ปีหรือเปล่าเพราะว่าบ่7กะเกือบ5ปีอะ6ปีไอจำบ่ได้พวกอันนี้พวกวันสักเท่าใดเออนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไอคิดว่าเพิ่งจดทะเบียนกับเราจากปี60บ่พศ60บ่7ปีเอานั่นแหละค่ะอายุนำเราก่อนที่สิจดทะเบียนอีกหลายปีเติบหนึ่งนะคะนั่นแหละถ้าเฮาอยู่นำไผย้อนเงินเฮาสิทุกข์นะคะ ความทุกข์เนี่ยมันก็สิบ่งบอกออกจากหน้าตาเฮาก็สิหาแต่กลโยบายกลนโยบายว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งได้เงินจากเขาเอาตั๋วแน่พ่อบ่สำบาย แม่บ่สำบาย ลูกเป็นนั่นเป็นนี่ตั๋วแน่เออฉันต้องส่งลูกเรียนนะจั่งนั้นจั่งนี้นะคะ ซึ่งเขาไม่พูดแต่ว่าเขาจะมีความกฎของเขาอยู่แล้วว่าเขาก็คิดว่าเฮ้ยเพราะว่าต่างชาติกับคนไทยเลี้ยงลูกการใช้ชีวิตต่างกัน คนไทยเฮาการใช้ชีวิตคือการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เอื้อยบ่มียื่นมือซอยเอื้อยน้องบ่มียื่นมือซอยน้องพ่อแม่เฒ่าแก่มาดูแลเพิ่นนะคะ ซึ่งเขาเลี้ยงมาแต่ไหนแต่ไรแบบนี้แต่ต่างชาติคือ ถ้าสมมติลูกหลานไปมีครอบครัวแล้วนะคะเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขา เงินทองเขาก็บ่ได้ส่งแบบว่าให้คือคนไทยเฮาการใช้ชีวิตมันเลยแตกต่างกันบางเทื่อเขาบ่เข้าใจดอกว่าเฮ้ยเธอจะให้พ่อแม่เธอทำไมแบบนี้นะ ซึ่งการเลี้ยงกันใช้ชีวิตมันแตกต่างกัน ขนาดว่าการแต่งงานของเขาแต่งงานเขาเข้าโบสถ์จัดพิธีมีแค่เงินแบบปาร์ตี้อย่างแบบนี้นะ แต่คนไทยเรามีสินสอด ขนาดว่าไอ้บอกพ่อใหญ่แรกๆเนาะเธอต้องจดทะเบียนกับฉันนะ ฉันอยากได้1 ล้านไอ้บอกแบบนี้นะ รู้ว่าเราจังไดเธอฝันบอก you dream แล้ววะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไอพาเรามาสกลหลังจากนั้นเรากลับกรุงเทพเลย เราบอกกับไอว่า เธออยากกลับตามฉัน เธอก็กลับ เธออยากอยู่ก็อยู่ แต่ว่าประเทศฉันไม่มีใครแต่งงานด้วยการซื้อเงิน แล้วก็ไม่มีใครขายลูก เขาสิเข้าใจว่าขายลูกกินแบบนี้นะความหมายของเขา ซึ่งมันเป็นอย่างที่แตกต่างกับคนไทยเฮาคนไทยเฮาคิดว่าเออถ้าสมมติเฮาแต่งงานไปเนาะเฮาก็เอาเงินตัวนั้นไปตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่เพิ่นเลี้ยงเฮามาจนใหญ่จนโตแม่นบ่ถ้าเฮามีลูกผู้หญิงแบบนี้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ มันก็เป็นแบบนั้นไป แต่ต่างชาติเขาไม่ใช่นะคะ การใช้ชีวิตกับต่างชาติ ซึ่งถ้าสมมติว่าเอาเงินเป็นตัวหลักผิดกันแน่นอนผิดกันแล้วมันจะเป็นแนวโน้มถึงขั้นเลิกกันนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ของชีวิตคู่อายอายบ่อยากเอาไผมาเล่าให้ฟังเนาะผู้อื่นเขาอาจสิบ่เป็นคืออาย สามีเขาอาจสิเว้าเรื่องเงินได้ขอเงินได้ แต่ตัวอายอายขอบ่ได้นะคะถ้าเราให้เราให้เอง วันเกิดวันนั้นวันวาเลนไทน์วันนั้นวันนี้ เราให้เราสิให้อายเอง โดยบ่จำเป็นต้องขอ มันก็เลยเฮ็ดให้อายว่า เออ เธออย่าขอนะ ขอแล้วผิดกัน ขอแล้วเขาสิว่าเฮานะว่าแต่เรื่องเงินบ่ได้ฮักเขาจังนั้นจังนี้อายก็เลยตัดส่วนนั้นไปอายก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำไป หาเงินโดยเจ้าของภูมิใจด้วยซ้ำไปพี่น้องจ้ะนะคะ ส่วนเขาจะให้เขาให้เองบ่ต้องขอนะคะสำหรับต่างชาติเดี๋ยวขออนุญาตไปก็เด้อสันว่าได้เว้าไปแกงเห็ดก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย